ต่อไปนี้ จะได้เทศนาธรรม อินทรีย์สังยุต ผูกที่สี่ต่อไป นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปานาจิมาเนภิกขเวอินทาริยาเนตาตาราบาเนปัญจโสริยาโตเสเลยาโส มานาสินาทาริยังโตมานาสินทาริยังอุเป กคานเสนเรยันติลำดำธรรมันเตนสันนามาเป็นบน ปันละมาบ่อนได้การสืบกันมาแต่ลานลงการเป็นลำดับมาบัดเดจากได้เทศนายัง สุขานาตริญญาวากังกาถาแห่งไกเตย ริญญาสังโยนตามิมาในมหาวาระวากังสังโยนตานิกายเพื่อเฮอ พุทธบริษัทตั้งหลายได้ฟังแด่สองสันทาสัพพทาแต่มีมาในพระดับสติปัญญาเติมแทงกุศลบุญลาสีเหือแก่ต้านก้อยนอมมา นาดาฟังจึงนาตาราบานโดยถึงความตามผา ลีว่าอ่านปีปัจจานิเพียงคาเวอิน ถ้าเลญานี้เป็นตนสันตาสัมปัญโยพามพุทธานเจ้าก็เรียกหาบานยังภิกขุทั้งหลาย มาผสมจุ่มนมกันมวนโบทานตุกทานบ่เสนสาปันตันทาก่อนทานเจ้าก่อนตาดและเล่าว่าเจียนจ้าว่าเพียงคาเวดุราปิกุลตั้งลายอินทรีมีหาประการคืออินทรีหาประการสันนั้นและสุขตินเส ทุกขินเสมานินาโสมานาเดนเสโตมานาเดนเสญาอุเบกินเสญาดุราปิกุตังลายเดนเสตังอาประการเหล่านี้แลดูกาลาภิกุตังลาย เมื่อได้วิริยะโสกปริตาเดนเสโกมังเกิดความดาโภกุณโหโตโทบาโภบนเป็นเครื่องออก ไปแห่งอินทรีย์ทั้งอาปาการดังเทศนามาเลี้ยวตามความเป็นจริงเป็นนั่นเฮาเรียกว่า อริยสาวังกาโปนันแลเป็นภาโสตาปฏิปันนะมีความบ่ตกต่ำไตเป็นธรรมดา อันเป็นจากไปได้ตานสาโลแห่งในนาอนาคามิตาในปายนาดุราปิคุตังลายเมื่อใดปิคุมาหูแจ้งทัดยัง ความเกิดความดับและกุลและโทษและโอบายและเครื่องออกไปในแห่งอินทรีย์ตังอาภาการเหล่านี้ตามความเป็นจริงเป็นโพ หลุดพ้นและ เถือมั่นเมื่อนั้นเฮาเรียก ภิกขุนั้นว่าเป็นพระอรหันตาปุจน สร้างพระมนาจาริยาการตาการณียาสมาธปรินิปาวากาเสียได้ปัญจุปโยจนะของตนได้แล บ่ไก่การสร้างสัญโยจนะก็จึงได้ไปสู่ภพว่าหลุดพ้นได้โดยจอบแต่ใจจึงได้เทศนามาดูราภิกขุตังหลาย ก็สมณะอันใดว่าพระมณะเหล่านั้นก็ดีบ่หูยังความเกิดบ่หูกุลบ่หูโตดและอุบายอันเป็น เครื่องออกไปในแห่งอินทรีย์ต่างอาภาการเหล่านี้ตามความเป็นจริงอาสมณะภาการลนาวามพระมณะเหล่านั้นเฮาตันทา ก็ยกอาญอสั่งเสริญว่าเป็นสมณะในหมู่สมณะรูปเป็นพระมณะในหมู่พระมณะพอต้านเหล่านั้นก็ตามเมื่อแจ้งยังประโยชน์นะของความเป็น สมณะอันว่าของความเป็นพระมณะโดยปัญญาอันยิ่งเองเดียวในปัจจุบันนะยังเข้าถึงโยนินเด โดกาลาภิกขุตังหลายส่วนอันว่าพระมณะเหล่าใดเหล่าหนึ่งหูแจ้งยังความเกิดหูความดับหูคุณหูโทษหูอุบายอันเป็นเครื่องออกไปในแห่งอินทรีย์ห้าประการเหล่านี้ตามความเป็นจริงสมลนาว่าอันพระมานะเหล่านั้นเฮาตถาคตายกยอสั่งเสริญว่าเป็นสมณะในหมู่สา มานะอันว่าเป็นพระพรหมในหมู่พระพรหมพระท่านเหล่านั้นก็ได้เฮอแจ้งว่าของ ความเป็นสมณะอันว่าเขาของความเป็นพระมณะโดยปัญญาอันยิ่งเองนั้นเขา ถึงอยู่ในปัจจุบันนาแต่ดีเลดูกาลา ภิกขุทั้งหลายสังฆามณะอันว่าพระมณะเหล่าใดเหล่านั้นยังปาหู อินทรีย์ห้าประการมีสุขอินทรีย์เป็นต้นมีอุเบกอินทรีย์เป็นนาติสุดยังบ่หูเหตุเกิดเกินแห่งอินทรีย์ประการ เหล่านี้ก่อนดียังปาหูความดับยังหูปฏิปทาก็เฮยินดีถึงความนั้นในแต่อินทรีย์ตั้งอาประการเหล่านั้นก็ดี โดกาลาภิกขุตั้งหลายสมณะ อันว่าพระมณะเหล่านั้นเฮาตัณฑาก็ยกยอสักเสริญว่าเป็นสมณะในหมู่สมณะอันเป็นไป พระมณะในหมู่พระมณะเพราะว่าต้านเหล่านั้นก็กระตามเมื่อแจ้งยังพายุจนะความเป็นสมณะอันว่าของความเป็น พระมณะด้วยปัญญาอันยิ่งเองเดียวและปัจจุบันนั้นยังเข้าถึงอยู่ดีเลโดราภิกขุตั้งหลายส่วนสมณะ พระพมณะเหล่านี้หูแจ้งยังเห็นสีหาภาการมีสุข คดินเส เป็นต้นย่อมแจ้งเหตุอันเกิดขึ้นมาเด่นเสหาภาการเหล่านี้ก็ดีย่อมโมแจ้งยังความ ดับเพื่อปฏิบัติเธอถึงความแห่งอินทรีย์ต่างหาภาการเหล่านี้ดูการาเพ่งโกนต่างลายสมณะอันว่าปมาณะเหล่านั้นเฮาตาต่างการตายกยอพระมานะแต่ใจเพราะว่าต้านเหล่าด้านใดกระตำแจ้งยังพระโยจนะของความเป็นสมณะและของความเป็นพระมณะ ด้วยปัญญาตามอันเองเองเดียวแต่เตอเตนั้นถึงแต่ปัจจุบันนะได้ก็ดีแลนาดูลาภิกขุตั้งหลายอินทรีย์มีห้าประการคือว่าสุง ขาเอ็นเสทุกเขนเสยังโสมานาเตนเสยังโตมานาตินเสยังโอเปเขนเสยังมนุเสยัง ก็สุข ตินเสยังเป็นนา สันใดคือว่าความสุขเกิดตั้งกายความสำราญทำตั้งกายเตวานาทำเป็นสุขสำราญเกิดแต่สัมภา สะตั้งกายสันใดอังอันเฮาตัดทางกันตะว่าสุขกินเส ดังนี้มีดีและดูกาลาภิกขุตั้งหลายก่อนทุกกินเสนั้นเป็นสันใดคือว่าความทุกข์เกิดขึ้นมีความ ทางความปริสัมลานาเกิดขึ้นทางกายเตตนาเป็นทุกข์บ่สำลานเกิดขึ้นสัมภาษาทางกายสันใดอันนี้เฮาเรียกว่า ทุกขากินเสตุวาการาเพ่งคนตั้งหลายก็โสบนาจานินเสยาเป็นสันใดคือว่าความทุกข์เกิดขึ้นตั้งใจความสำราญเกิดขึ้นตั้งใจเตเวทนาเป็นสุขสำราญเกิดขึ้นแต่สัมปันสะตั้งใจดังอันดังใด อันนั้นเฮาตัดทางกันตาเรียกว่าโสมนัสเป็นเสียสินินเสียดูการาปิงคนตั้งหลายก็โตมนัสตินเสียเป็นจันใดคือว่า ความทุกข์เกิดขึ้นตั้งใจความปอสำราญเกิดขึ้นตั้งใจเวทนาอันเป็นทุกข์ก็สำราญเกิดขึ้นแต่สาม สัมผัสสะตั้งใจสันใจ สันใดที่เฮาตัดทางกันตาเรียกว่าโตมานาสีนินเส โดกาลาภิกขุตั้งหลายโอเบกินเสนันเป็นจันใดคือว่าเวทนาอันสำลานก็บ่ใจ บ่สำลานก็บ่ใจเกิดขึ้นทางกาย อันว่าเกิดขึ้นทางใจอันใดอันนาหนึ่งเฮาตัดทางกา ก็ตาว่าโอเปขินเสโดการาภิกขุตั้งลายอินเสตังหาประการเหล่านี้ผ่านตานทางการตานเจ้าก็ได้ตัดสืบไปนา บอกว่าดูการามภิกขุตั้งลายอันว่าอินเสตังหาประการคือว่าทรงกันอินเสตุขินเสยานโสตินเสยามะนินเสยางตุเปขินเสยาง ดูกาลาภิกขุตั้งหลายก็สุขเด่นเสเป็นสันใดคือว่าความสุขเกิดตั้งกายความสำราญเกิดตั้งกายเวทนาเป็นสุขสำราญอันเกิดแต่สัมปัสสะตั้งกายอันใดอันหนึ่งเฮาเรียกว่าสุขินเสยังดูกราภิกขุ กรรมทุกข์เห็นเสเป็นสันใดคือว่าความทุกข์เกิดขึ้นตั้งกายเวทนาอันเป็นทุกข์บ่สำราญเกิดแต่สัมผัสสะ ตั้งกายอันใดอันนี้เฮาเรียกว่า ทุกขินเสยาดุการาภิกขุตั้งหลายก็โสมนัสสินเสยัง เป็นสันใดคือว่าความสุขเกิดตั้งใจเวทนาอันเป็นสุขสำราญเกิดแต่สัมผัสสะตั้งใจสันใดที่เฮาตถากันตา เรียกว่าโสมนัสสินยาสินเสีย ยังดุการาภิกขุตั้งหลายก็โตมนัสสะอินทรีย์เป็นสันใดคือว่าความทุกข์อานะเกิดขึ้นตั้งใจความบ่สำราญเกิดตั้งใจเวทนาอันเป็นทุกข์บ่สำราญเกิดแต่สัมปันสะตั้งใจอ่อนอันนี้เฮาเรียกว่าโตมนาสิดินเสโดการาเพ่งคนตั้งลายโอเบกินเสอันเป็นสันใดคือว่าเวทนา อันสามล้านก็บ่ใจบ่สามล้านก็บ่ใจเกิดแต่ตั้งกายอันว่าเกิดตั้งใจสันใด อันนั้นเฮาเรียกว่าอุเบกินเสญาโดการาภิกขุตั้งหลาย ในอินทรีย์ตั้งหาประการเหล่านี้ก็สุขกากินเสโสมานาตินเสญา ผู้เขียนเสญาเป็นสุขเวทนาทุกขินเส ญาและโตมานาดินเสญาเปิงหันแล้วเป็นทุกขเวทนาอุเบกินเสญาเปิงหันนาได้ว่าเป็นทุกขมนา ทุกขเทวนาส่วนอันว่า เทศนายังอินทรีย์หาภาการอันมีมาในสุขเอ ขันธาลิญาวากังแห่งอินนะสีสังยุตอันมีมาในมหาวาลาวากังสังยุตตนิกายต่านตั้งหลาย ได้ฟังแล้วก็จักบอกแก้วจากต่างดีสดับปันติปัญญา อันเฮอแก่กาแต่ดีเลนิทิตาขียังก็บังกมสมเลสเด็จ